สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำในเวลาเดียวกันนี้นะคะประเด็นถอดสลักในคืนนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยกันในประเด็นเรื่องราวของการสวดมนต์ข้ามปีวิถีไทยวิถีพุทธนะคะซึ่งแน่นอนเหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่วันก็จะถึงช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วค่ะดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็คงจะหากิจกรรมต่างๆนานาให้มาเสริมสร้างความสุขเติมเต็มให้กับชีวิตของคุณในช่วงปลายปีนี้ไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวของคุณเองหรือว่าอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความนิยมกันตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาแล้วก็มีการทำสถิติถึงจำนวนผู้ที่ทำกิจกรรมนี้ด้วยนั่นก็คือการสวดมนต์ข้ามปีเพื่อที่จะเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณเองและครอบครัวนะคะแน่นอนว่าหลายๆสถานที่ก็ได้มีการจัดสวดมนต์ข้ามปีกันรวมไปถึงที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยด้วยนะคะขอต้อนรับนะคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะท่านนะคะรองศาสตราจารย์ดรพระมหาหรรษาธรรมมหาโสผู้อำนวยการโครงการหลักสูตรปริญญาโทสาขาสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะนมัสการถามนะคะพระอาจารย์เลยนะคะในช่วงเวลานี้เนี่ยก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่วันก็ใกล้จะเข้าสู่เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นช่วงเวลาที่คนไทยนั้นจะต้องมีความสุขรวมไปถึงประชาชนทั่วโลกด้วยก็จะต้องมีความสุขไปพร้อมๆกันนะคะถึงแม้ว่าในบ้านเราเองในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีความสับสนวุ่นวายหรือไม่เข้าใจกันไปบ้างแต่ว่าในทางพระพุทธศาสนาค่ะโดยทางด้านของทางเถรสมาคมเองหรือว่ามหาเถรสมาคมเองเห็นบอกว่าก็มีกิจกรรมที่จะมาดึงดูดให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้มีความสุขในช่วงเวลานี้ด้วยใช่ไหมคะ
เจริญพร มหาเถรสมาคมได้มีมติให้ทุกวัดในประเทศไทย
ค่ะ
ได้จัดงานสวดมนต์ข้ามปี แล้วก็วัดหลักๆในประเทศไทยก็ได้ทำมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ถ้าในกรุงเทพมหานครก็จะเช่นยกตัวอย่างเช่นวัดสะเกษ ในพุทธมณฑลที่สนามหลวง
อืมค่ะ
หรือวัดชนะสงคราม วัดที่เป็นวัดหลวงในกรุงเทพมหานครก็จะจัดสวดมนต์ข้ามปีเพื่อให้พุทธศาสนิกชนคนไทยได้ใช้เวลาในการเปลี่ยนผ่านศักราช
ค่ะ
มีความสุขกับช่วงเวลาที่ดีๆด้วยการสวดมนต์ข้ามปีด้วยกัน
ค่ะ นะคะแสดงว่าทางมหาเถรสมาคมเองก็ได้จัดให้มีการสวดมนต์แบบนี้เนี่ยต่อเนื่องในทุกๆปีจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของเราเริ่มต้นมาสักประมาณกี่ปีแล้วคะ
การสวดมนต์มีมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าสมัยพุทธกาลแล้ว
ค่ะ
พระองค์ทรงได้ย้ำให้มีการสวดมนต์มาโดยตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าในบางช่วงเวลาเราอาจจะหลงลืมไปบ้าง แต่ช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมานั้น สังคมไทยได้มีการตื่นตัวมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
แล้วมหาเถรสมาคมก็ได้ย้ำเตือนประเด็นนี้มาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ฉะนั้นอาตมาคิดว่าด้วยความสำคัญดังกล่าว จึงทำให้ทุกวัดจะได้เปิดวัดของตัวเอง ให้พุทธศาสนิกชนเดินทางมาเสริมสร้างความสุขในช่วงวันเวลาที่ดีๆเช่นนี้
ค่ะนะคะทีนี้นะคะนมัสการถามพระอาจารย์เพิ่มเติมนะคะในส่วนของคำว่าสวดมนต์ดีกว่าความหมายของการสวดมนต์คืออะไรคะ
การสวดมนต์เรามักจะพูดโดยภาษาชาวบ้านทั่วไปแต่ถ้าเป็นภาษาพระเราเรียกกันว่าสวดพระปริตร
ค่ะ อืมค่ะ
พระปริตรแปลว่าเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกัน คำถามต่อไปคือคุ้มครองป้องกันอะไร ก็คุ้มครองป้องกันภัยที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภัยภายในและภัยภายนอก ภัยภายในที่เป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันก็คือ ทุกครั้งที่เวลาเราสวดพระปริตรจะทำให้คนสวดมีเมตตามากขึ้น มีความรู้ตื่นและเบิกบานมากขึ้น
ค่ะ
มีความสงบเย็นมากขึ้น เมื่อมีความสุขสงบเย็นมากขึ้น จิตที่สุขสงบเย็นก็สามารถป้องกันภัย
อื
ไม่ให้ภัยเกิดขึ้นภัยที่ว่าก็คือไม่ไม่สามารถทำให้ราคะโทสะโมหะ
ม
หรือภาษาชาวบ้านคือความอยากได้อยากใหญ่ใจแคบ
ค่ะ
มันเจริญงอกงามเติบโตขึ้น
ค่ะ
การสวดมนต์ด้วยจิตที่มีความสุขสงบเย็นก็จะทำให้สามารถคุ้มครองป้องกันภัย คือความอยากได้อยากใหญ่ใจแคบได้ดีมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ในขณะเดียวกันการสวดมนต์คุ้มครองป้องกันภัยภายนอกได้ด้วย ในคัมภีร์พุทธศาสนาบอกอานิสงส์ของการสวดมนต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครั้งที่พระพุทธเจ้าให้พระอานนท์ทำการสวดมนต์ที่เมืองไผ่สาลี
ค่ะ
การสวดมนต์ในบทรัตนปริตรสามารถคุ้มครองป้องกันภัยสามประการด้วยกัน ภัยอย่างแรกก็คือทุพพิกภัย
อืม
ฝนตกไม่ถูกต้องตามฤดูกาลฝนแล้งหรือภัยต่างๆที่เกิดขึ้นข้าวยากหมากแพงอะไรก็ตามทีอานิสงส์ของการสวดมนต์ก็จะทำให้ชนะภัยเหล่านี้ไปได้
ค่ะ
ภัยอย่างที่สองคืออมนุษยภัย หมายถึงว่าการสวดมนต์นั้นจะสามารถป้องกันไม่ให้อมนุษย์ หรือพูดผีปีศาจมาทำร้ายเราให้มีความประสบความทุกข์หรือประสบปัญหาและอุปสรรค
อืม ค่ะ ค่ะ
พระพุทธเจ้าตรัสว่าอมนุษย์ไม่สามารถที่จะทำลายคนที่เจริญเมตตาจิต นั่นก็หมายความว่าถ้าเราสวดมนต์ก็จะสามารถป้องกันไม่ให้อมนุษย์มาทำลายเราได้
ค่ะ
ภัยประการที่สามภัยภายนอกที่สามารถป้องกันได้ก็คือโรคภัย หมายความว่าคนที่สวดมนต์จะเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียน ให้เราต้องทุกข์ทรมาน
ค่ะ
ฉะนั้นโดยสรุปก็คืออานิสงส์ของการสวดมนต์เป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันทั้งภัยภายใน คือความอยากได้อยากใหญ่ใจแคบ
ค่ะ
และภัยภายนอก ซึ่งหมายถึงทุพพิกภัย อมนุษยภัยและโรคภัย
อือหือนะคะ
เจริญพร
อย่างที่เรามักจะได้ยินกันใช่ไหมคะพระอาจารย์ว่าเวลาสวดมนต์แล้วเราก็จะได้รับอานิสงส์นะคะความหมายของอานิสงส์เนี่ยก็คือสอดคล้องกับสิ่งที่เราจะได้รับก็คือการป้องกันภัยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกด้วยใช่ไหมคะ
เจริญพร เจริญพรเจริญพร
ค่ะ
อาตมามองว่าเรา ทุกคนเวลาใช้ชีวิตเนี่ยแต่ละวันแต่ละวันย่อมเจอภัยเข้ามาเบียดเบียนตลอดเวลา
ค่ะ
การสวดมนต์ด้วยใจที่รู้ตื่นและเบิกบาน จะสามารถคุ้มครองป้องกันภัยแล้วเกิดความเป็นสิริมงคลกับชีวิตของเรามากขึ้น
ค่ะ
ตามโบราณที่บอกเอาไว้ว่าสวดมนต์เป็นยาทาภาวนาเป็นยากิน
อืม
สวดมนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องสมานร่างกายของเราทาใจของเราให้มีความสุขสดชื่นและเบิกบานมากขึ้นในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ค่ะ ค่ะนะคะ ที่ผ่านมาเองนี่นะคะก็ต้องยอมรับนะคะว่าสังคมไทยเราก็อาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้างในหลาย ๆ เรื่องนะคะ
เจริญพร
ทางด้านของพระอาจารย์เองค่ะ มองว่าการสวดมนต์เนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งที่จะทำให้ไม่ว่าใครจะเห็นต่างอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยได้มีโอกาสทำกิจกรรมนี้ใช่ไหมคะ
เสียงสวดมนต์เป็นเสียงแห่งสันติภาพ
ค่ะ
การเปล่งเสียงสวดมนต์ดังๆก็คือการเปล่งเสียงสันติภาพให้ดังมากขึ้นภายในใจ และนอกใจของเรา
ค่ะ
คนที่สวดมนต์ ในช่วงเวลาของการสวดมนต์จิตใจจะว่างเว้นจาก ภัยคือความอยากได้อยากใหญ่ใจแคบ
อืมค่ะ
เป็นช่วงเวลาของความสุขสงบเย็น
ค่ะ
ฉะนั้นอาตมาอยากจะ เชิญชวนอย่างนี้ว่าถ้าเราอยากจะเห็นสันติภาพดังก้องกังวานในใจและสังคมไทย เราก็ต้องมาสวดมนต์ ดังๆให้ดังก้องกังวานขึ้นมาให้ได้เพราะสองอย่างมีความสัมพันธ์กัน
ค่ะ ค่ะ ที่ผ่านมาเองนะคะ พระอาจารย์ก็มีจำนวนของพี่น้องประชาชนคนไทยชาวพุทธเนี่ยไปร่วมสวดมนต์กันแต่ละวัดแต่ละสถานที่ต่างๆ ที่ได้มีการจัดกิจกรรมกันค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะคะ พระอาจารย์
เจริญพร
ค่ะ
เราเห็นว่าแนวโน้มของพุทธศาสนิกชนคนไทยเนี่ย โดยภาพรวมคือ อยากจะหารางวัลให้กับชีวิตของตัวเอง
ค่ะ
เราจะพบว่า ในช่วงเวลาของปีใหม่ เราชอบหารางวัลไปฝากคนนั้นซื้อรางวัลไปฝากคนนี้ไปฝากลูกไปฝากแม่ไปฝากเจ้านาย
ค่ะ
แต่เราไม่มีรางวัลเอามาฝากใจเราเลย
อืม
การสวดมนต์เป็นช่วงเวลาของการ นำรางวัลมามอบให้กับใจตัวเรา
อืม
รางวัลที่ว่าก็คือรางวัลของความสุขสงบเย็น
ค่ะ
ถ้าเราซื้อขนมเค้กไปฝากลูก ลูกกินด้วยกันไม่นานก็หมด
อืมค่ะ
แต่ถ้าเราสวดมนต์ความสุขสงบเย็น จะอยู่ภายในใจของเราตลอดปีห้าเจ็ดและตลอดไป
ค่ะ
ฉะนั้น มาสร้างสันติภายในคือมอบรางวัล ให้กับตัวเราด้วยการสวดมนต์ให้ดังก้องกังวาน เพื่อไล่พูดผีปีศาจคือความอยากได้อยากใหญ่และใจแคบ
อืม
ให้มาลาหายไปจากใจของเรา
ค่ะนะคะที่ผ่านมาเองนะคะในส่วนของจำนวนผู้ที่ไปสวดมนต์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ได้ได้สนทนากับทางด้านของพระอาจารย์แล้วมองว่าปีนี้จำนวนของพี่น้องคนไทยชาวพุทธจะเพิ่มจำนวนจากการสวดมนต์มากขึ้นกว่าปีก่อนๆไหมคะ
อาตมามั่นใจ
ค่ะ
เพราะว่าแนวโน้ม ตัวเลข พุ่งสูงขึ้นโดยตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
ปีนี้ อาตมายิ่งมั่นใจ เพราะว่า เวลาที่เราใช้ชีวิตในช่วงที่ผ่านมาปีห้าหก
ค่ะ
เราประสบปัญหาและอุปสรรคมากมายเหลือเกิน แล้วเมืองไทยกำลังเผชิญหน้ากับ สภาวะที่ทุกข์ยาก
ค่ะ
สภาวะที่ลำบาก
ค่ะ
ประสบกับทุพพิกภัย อมนุษยภัย และก็โรคภัย ช่วงเวลาเหล่านี้ ช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ
จากปีเก่าไปหาปีใหม่ อาตมามั่นใจมากว่าคนไทย จะเดินหน้าไปสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ในห้องนอนของตัวเอง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการไปสวดมนต์ในวัดรอบๆบ้านของตัวเอง หรือไปสวดมนต์ในที่ใดที่เรามีความสะดวก อาตมามั่นใจว่าแนวโน้มต้องเป็นอย่างนั้น
ค่ะนะคะแต่จริงๆแล้วนี่นะคะอีกหนึ่งนะคะกิจกรรมการสวดมนต์นะคะวิถีไทยวิถีพุทธในการสวดมนต์ข้ามปีที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเองก็ได้มีการจัดกิจกรรมขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
เราจัดกิจกรรมมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
ท่านอธิการบดีคือพระพรหมบัณฑิต
ค่ะ
ท่านเห็นความสำคัญในการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีมาโดยตลอด แล้วท่านเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมด้วย
ค่ะ
และในขณะเดียวกันปีนี้ถือว่าเป็นปีเป็นช่วงเวลาที่ทรงคุณค่าเพราะว่ามหาจุฬาร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อืม
ได้จับมือกันจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีวิถีไทยวิถีพุทธ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะเปิดพื้นที่ให้คนในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดรอบๆอยุธยาได้มาสวดมนต์ข้ามปีด้วยกัน
ค่ะเอาละค่ะรายละเอียดตรงนี้น่าสนใจมากๆนะคะแต่เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักเบรกกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ากลับมาสนทนากับพระคุณเจ้ากันต่อสักครู่ค่ะ